สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะมาเช็คดวงชะตาในช่วงปลายปี เนื่องจากว่ามีอิทธิพลของดาวใหญ่ถึง4ดวงด้วยกันนะคะ ที่ได้ทำการโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกตินะคะ ดาว4ดวงที่เราจะพูดถึงกันในคลิปวิดีโอนี้ ประกอบไปด้วยดาวพระศุกร์ดาวพระเสาร์ ดาวพระพฤหัส และดาวมฤตยูนั่นเองค่ะ การโคจรวิปริตหรือการโคจรผิดปกติของดวงดาวย่อมส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีนะคะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ ว่าอิทธิพลของดาวเหล่านั้นจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะ ชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุม ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุม ว่าในช่วงที่ดาวใหญ่ๆทำการโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตจะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณในช่วงปลายปีนี้อย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะต้องอธิบายกันอย่างนี้ค่ะว่าการโคจรผิดปกติหรือว่าการโคจรวิปริตของดวงดาวนั้นไม่ได้ว่าส่งผลเสียต่อคุณเพียงอย่างเดียวก็จะมีเกณฑ์ส่งผลในด้านบวกด้านดีเกิดขึ้นด้วยนะคะมันก็จะต้องดูทั้งมุมดูทั้งองศาและประกอบกับการดูอย่างอื่นร่วมด้วยค่ะในคลิปวิดีโอนี้เราจะยกทั้งหมดคือ4ดวงดาวที่ได้ทำการโคจรผิดปกติ ซึ่งประกอบไปด้วยดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์เริ่มทำการโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคม ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน ปี 2566 ค่ะ ดาวถัดมาคือดาวพระเสาร์ ดาวพระเสาร์เริ่มโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะดาวมฤตยูได้ทำการโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 21 กันยายน ไปจนถึงสิ้นปีนี้ และดาวพระพฤหัสบดีได้ทำการโคจรวิปริตตั้งแต่วันที่ 29 สิงหาคม ไปจนถึงสิ้นปีนี้เช่นเดียวกันค่ะ มาเริ่มต้นที่ดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะซึ่งดาวพระศุกร์จะโคจรวิปริตอยู่ระหว่างสองภพเรือนนั่นก็คืออยู่ระหว่างเรือนปัตตนิและเรือนอรินะคะก็จะสลับไปสลับมาอยู่แบบนี้เป็นระยะเวลาประมาณเกือบ2เดือนเต็ม ดาวพระศุกร์นะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะเมื่อมีการเดินวิปริตเดินผิดปกติแบบนี้นะคะก็จะส่งผลต่อหน้าที่ความรับผิดชอบที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นจะมีมากขึ้นโดยเฉพาะความรับผิดชอบในครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์เกิดค่าใช้จ่ายภายในบ้านที่สูงขึ้นอาจจะมีเกณฑ์เจอกับของเสียของพังของชำรุดภายในบ้านหรืออาจจะเป็นช่วงที่บ้านรั่วน้ำซึมนะคะหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่มีเกณฑ์ซ่อมแซมรถจ่ายค่าประกันรถ maintenance รถในระยะนี้ก็เป็นไปได้ถ้าชาวลัคนาราศีกุมไม่ได้มีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ต้องระมัดระวังการปะทะการมีปัญหาหรือการมีความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะชาวลัคนาราศีกุมคะถ้าคุณอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆในระยะนี้ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปอย่าพลีพลามอย่าเพิ่งรีบนะคะโดยเฉพาะใครที่จะลงทุนโดยใช้เงินก้อนใหญ่ต้องใจเย็นๆค่ะในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของความเสี่ยงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ยังไม่เหมาะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะพยายามเก็บเงินสดไว้กับตัวเองจะดีที่สุดค่ะในช่วงที่ดาวพันธุดาวพระศุกร์โคจรวิปริตแบบนี้ชาวลัคนาราศีกุมต้องดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวรวมไปถึงตัวคุณเองด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายอาจจะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีกุมและคนใกล้ตัวนั้นจะมีปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะดาวดวงต่อมานั่นก็คือดาวมฤตยูค่ะซึ่งดาวมฤตยูได้รับอิทธิพลอย่างแน่นอนเพราะดาวมฤตยูในขณะนี้โคจรอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์เมื่อดาวพระศุกร์มีการโคจรผิดปกติหรือวิปริต ก็แน่นอนว่าย่อมส่งผลต่อดาวมฤตยูด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะดาวเจ้าเรือนเขาโคจรไม่ดีแล้วดาวที่มาอยู่ในบ้านเรือนของเขานั้นก็ย่อมได้รับอิทธิพลไปด้วยค่ะดาวมฤตยูมาอยู่ที่ภพพันธุในระยะนี้นะคะจะต้องอธิบายแบบนี้ค่ะว่าไม่ได้ส่งผลเสียต่อชาวลัคนาราศีกุมเพียงอย่างเดียวเพราะดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่คาดเดาอะไรไม่ได้ง่ายๆค่ะบางครั้งเขาส่งผลดีบางครั้งเขาส่งผลเสียให้กับคุณก็เป็นไปได้ซึ่งในจังหวะที่ดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนพันธุและได้โคจรวิปริตในครั้งนี้สมัยมองว่าไม่มีอะไรที่คุณได้มาโดยง่ายค่ะจะต้องแลกมากับความพยายามแลกมากับความเหนื่อยยากแลกมาด้วยความขยันชาวลัคนาราศีกุมถ้าได้ตั้งใจทำอะไรเต็มที่แล้วความสำเร็จความมั่นคงจะบังเกิดกับคุณอย่างแน่นอนในช่วงที่ดาวมฤตยูมาอยู่ในเรือนพันธุอาจจะมีบททดสอบบางอย่างอาจจะมีอุปสรรคปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาขอให้คุณใจเย็นๆขอให้คุณใช้สติและใช้ความระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการงานนะคะเพราะบางช่วงบางจังหวะก็จะมีความกังวลเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงานของชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะชาวกุมต้องระมัดระวังคนเข้าใจคุณผิดนะคะต้องระมัดระวังความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในที่ทำงานต้องระมัดระวังการมีปัญหามีปากเสียงกับผู้หลักผู้ใหญ่ต้องระมัดระวังเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องบริวารอาจจะใส่ร้ายใส่ความหรือแข่งข้อกับคุณต้องดูให้ดีบางทีลูกน้องไม่ได้แข่งข้อกับคุณไม่ได้มีปัญหากับคุณแต่ลูกน้องบริวารมีปัญหากันเอง ก็ส่งผลกระทบต่อด้านการงานส่งผลกระทบมายังคุณได้เช่นกัน ต่อมามาพิจารณากันที่ดาวพระพฤหัสนะคะซึ่งดาวพระพฤหัสสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะในช่วงที่ทำการโคจรวิปริตนี้จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 29 สิงหาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีเลยนะคะดังนั้นในช่วงที่สมัยอัดคลิปนี้ยังไม่เข้าสู่ช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังนะคะอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมว่าช่วงที่ดาวพระพฤหัสเขายังไม่ได้โคจรวิปริตจะทำอะไรให้รีบทำนะเพราะดาวพระพฤหัสถือเป็นดาวสุภเคราะห์ดาวใหญ่เมื่อดาวดวงอื่นๆที่เขาโคจรไม่ดีส่งผลไม่ดีต่อเจ้าชะตาดาวพระพฤหัสจะทำหน้าที่คุ้มครองดวงชะตาทำหน้าที่ปกป้องดวงชะตาแต่เมื่อใดก็ตามที่ดาวพระพฤหัสกลับเป็นว่าโคจรไม่ดีเสียเองไม่มีดาวใดที่จะสามารถมาคุ้มครองดวงชะตาหรือว่าให้ผลแทนดาวพระพฤหัสได้นะคะดังนั้นก่อนที่ดาวพระพฤหัสจะอ่อนแรงอ่อนกำลังชาวกุมจะรีบลงมือทำอะไรขอให้รีบในจังหวะเวลานี้เลยนะในช่วงที่ดาวพระพฤหัสโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตนั้นก็ยังถือว่าเป็นการพักองศาเป็นการโคจรวิปริตที่อยู่ในจุดที่ไม่ได้ส่งผลแย่ต่อชาวลัคนาราศีกุมค่ะแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลดีหวือหวาอะไรนะมันก็ดีเสมอตัวเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ในมุมที่ส่งผลแย่หรือมุมที่ต้องระมัดระวังนั้นมันก็จะมีจังหวะช่วงที่ดาวพระราหูโคจรย้ายราศีอาจจะมีการทิ้งทวนของดวงดาวเพราะดาวพระราหูก่อนหน้านี้สถิตร่วมกันกับดาวพระพฤหัสนะคะชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะใช้เงินเยอะขึ้นและมีค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายประจำของคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินการทองของตัวคุณเองให้ดีด้วยนะชาวลัคนาราศีกุมคะประการต่อมานะคะในระยะที่ดาวพระพฤหัสโคจรถอยหลังหรือพักองศาแบบนี้อาจจะมีเกณฑ์ขัดแย้งหรือว่าผิดใจกันกับคนในครอบครัวด้วยหากคุณทำธุรกิจร่วมกันกับญาติพี่น้องทำธุรกิจร่วมกันกับคู่ภรรยาหรือคู่สามีก็ต้องพยายามประนีประนอมพูด ในช่วงนี้อย่าพยายามวิจารณ์ใครตรงๆแรงๆนะคะควรที่จะรักษาน้ำใจกันจะดีที่สุดค่ะดาวดวงถัดมานะคะนั่นก็คือดาวพระเสาร์ที่เราจะพิจารณากันค่ะดาวพระเสาร์ในขณะนี้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดของคุณอยู่ดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะคะและดาวพระเสาร์เองก็ถือว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์ถือเป็นดาวโทษทุกข์ด้วยการที่ดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนวินาศมาทับเนื้อทับตัวคุณในครั้งนี้มีเหตุมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นั่นก็คือปัญหาเก่าๆเรื่องราวหนักใจเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นไม่ว่ามันจะจบลงแล้วหรือมันยังไม่จบก็ตามมันจะกลับมาทำให้คุณหนักใจได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายปีนี้อาจจะเป็นปัญหาคล้ายๆเดิมที่เคยเกิดขึ้นแล้วเมื่อในอดีตกลับกลายเป็นว่ามาเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงนี้หรือปัญหาใดที่มันคาราคาซังอยู่ยังแก้ไม่ตกยังหาทางออกทางแก้ไม่ได้ก็อาจจะกลับมาประทุอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะคะแต่ในมุมที่ดีก็มีเช่นกันค่ะไม่ได้หมายความว่าดาวพระเสาร์จะส่งอิทธิพลเสียต่อคุณเพียงอย่างเดียวยังมีเกณฑ์ที่จะส่งอิทธิพลดีๆนั่นก็คืองานใดที่เกี่ยวกับงานจำเพาะเจาะจงงานใดที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขนะคะการ ซ่อมแซมงานใดที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมเทคโนโลยีงานออนไลน์งานทางไกลทางต่างประเทศกลับกลายเป็นว่าจะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกุมนั่นเองค่ะและในช่วงนี้นะคะใครมีความลับอะไรอย่าเปิดเผยมากนะชาวกุมมีโอกาสที่คนอื่นจะมาล่วงรู้ความลับหรือว่าอะไรที่คุณปกปิดเป็นความลับก็ต้องไปดูแลเรื่องนั้นให้ดีโดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆข้อมูลไฟล์งานถ้าคุณอยากจะเก็บมันเป็นความลับนะคะเช็คเครื่องไอทีของคุณทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น iPad Notebook คอมพิวเตอร์นะคะเปลี่ยนรหัสบ่อยๆนะไม่อย่างนั้นอาจจะมีการถูกแฮ็กนะคะมีคนมาล่วงรู้ความลับอะไรบางอย่างได้เช่นกันค่ะอีกประการหนึ่งที่อยากให้ชาวลัคนาราศีกุมระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพโรคเก่าๆโรคประจำตัวเก่าๆนะคะอาจจะมีเกณฑ์มาออกอาการหรือว่ามากำเริบอะไรในช่วงนี้พยายามอย่าห่างหมออย่าห่างแพทย์สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ